ใจดูแล้วเจอูเจกาคิวโอ้โหเจ้าบ่าวอุ้ยเคมาสวยงามมากโอ้เท่าไรเนี่ยเท่าไร
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำและใช้วิชานินจาในการรับชมด้วยนะจ๊ะ อู้ คามุย ไปแล้ว
เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะมาฟาโรหนึ่งในงบเท่าไหร่เอ้ย สี่หมื่นนะคุณผู้ชมนะดูนี่สี่หมื่นนะโอ้โหไปที่เจ็ดสิบห้าเลยนะครับนะ เอามา เริ่มกันเลยนะใครที่เข้ามาใหม่ก็ อย่าลืมโอ้เจมาหืม ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะเอออย่าลืมกดกระดิ่งนะกด sub แล้วกดกระดิ่งนะ เออกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับนะ เอาละมา ฟืบ ยังไงยังไง โอ้เจมาสามตัวนะครับนะเบาๆกันไป อืม เงียบเงียบมาคนเดียวโอ้โห คิวนะครับนะฟรึบฟรับ ยังไงสิ โอ้โหไม่มาเลยเหรอโอเคมาแบบคุณผู้ชมนะ เคมาว่ะโอ้ยคิวโอ้ย พุ่ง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  โอ้เอาละวะเฮ้ยโอ้โหเอมา เอาละโอ้สิบนะครับนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องจัดจัด เฮ้ยเอมาอีกสามร้อยแล้วคุณผู้ชม โอ้เจมาเพิ่มอีกสี่ร้อยห้าสิบพุ่งพ่านว่ะคุณผู้ชมนะพุ่งพ่านว่ะเอ้ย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  เอาไงล่ะน้อนโอ้โหนึกว่าจะมาซะแล้ว เฮ้ยเก้าเอ้ยได้เล่นอยู่อุ้ยโบนัสมา สวยงามนะนอนนอนปรึบปนับโอ้ไม่มา อะไรกันเนี่ยโอ้ยสี่ร้อยห้าสิบ ยังไงสิโอ้ยเอโอ้ทำไมไม่เป็นเอมา โอ้จะเกือบแล้วโอ้สิบมาเป็นแถว สวยงามนะครับผมนะ โอ้โห ได้อยู่นะ อีกสองครั้งสุดท้ายเท่านั้นนะครับนะ เฮ้ย โอ้โห ไม่มาเลยว่ะ สองพันเจ็ดสิบ เท่านั้นนะครับนะ ยังไม่ออกพิวบินเลย รออู้คิว คิวนะฮะ สี่ร้อยห้าสิบ เรื่อยๆ เรื่อยๆ มาเรียงเรียง ยังไงสิ ยังไงสิ เฮ้ย อืม ไม่มา อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ เงียบ เกินปุยมุย เกินปุยมุย โอ้ คุณผู้ชมเงียบมากเลยว่ะ <laughs> โอ้ เงียบมากเลยคุณผู้ชมไม่มาเลยอะหลังจากโบนัสมานะคุณผู้ชมนะ โอ้โห พยายามลุ้นพยายามตั้งใจ ยังไงครับเนี่ย เมื่อไหร่จะมา ฟื้บฟ้าบ โอ้โห เหลือสี่หมื่นเท่าทุนแล้วโหน้อยลงมาแล้วนะคุณผู้ชมนะ ยังไง ยังไง ขอหน่อย ขอหน่อย โอ้โห เพิ่มไปหนึ่งร้อยเลยคุณผู้ชมไป ไปเพิ่มไปหนึ่งร้อยเร็ว มาจากเจ็ดสิบห้าเพิ่มไปร้อยหนึ่ง ดูซิว่าจะมาหรือเปล่านะ จะมาหรือเปล่านะ จะมาหรือเปล่า สี่หมื่นนะเนี่ย สี่หมื่นนะเนี่ย โอ้โห คิวมาสามร้อย ลุ้น ลุ้น เอาอีก เอาอีก อู้เจมา โอ้โห เท่าไหร่ เท่าไหร่ หกร้อย เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ เอาละ ฟื้อฟ้าบ โอ้ย ไม่มาเลยเหรอ ยังไงครับเนี่ย โอ้โห ไปเลยร้อยห้าสิบ โอ้โห เอาละ เอาละ ขอหน่อยเถอะ ขอหน่อยเถอะ โอ้โห เงียบเลย สามเจ็ดว่ะ สาม สามหกแล้วอะ ลงไปเรื่อยๆเลยคุณผู้ชมนะ เฮ้ย เงียบมากเลยอะ โอ้ย อะไรนะครับเนี่ย โอ้โห ไปที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ไปสามร้อยคุณผู้ชม ไป โอ้ย อะไรกันเนี่ย ฟื้ฟ้า โอ้ไม่มีเลยเหรอ โอ้โห โอ้เงียบ เงียบกิ๊บโอ้ โอ้สองร้อยสี่สิบคุณผู้ชมโอ้โหแจ็คพอตมินิใครวะเนี่ย โอ้โหไม่รู้หมื่นห้าได้หมื่นโอ้ยเราก็มานะโบนัสนะโอ้โห ดูแต่แจ็คพอตมินิไม่ดูโบนัสเราเลยเอาละลุ้นคิวมานะฮะผมนะสิบหกครั้งคูณสามนะคุณผู้ชมนะ สิบหกครั้งคูณสาม และโบนัสซ้อนมาเปล่า ไม่มาว่ะคุณผู้ชม โอ้โหมาครั้งที่หกนะโอ้ยเพิ่งได้มาพันเดียวเองพันสามสี่ ห้าหกโอ้โหพันแปดโอ้โห ครั้งที่เจ็ดครั้งที่แปดไป ครั้งที่เก้าว่ายังไงครั้งที่สิบ โอ้โหไม่มาสิบเอ็ด สิบสองโอเคมาสวยงาม ปูบานปูบานปูบานเจ็ดแปดเก้านะเก้าพันนะมาดิโอ้เก้าอีก ทะลุพันทะลุหมื่นปะเออมาว่ะ เอาว่ะ ปึ๊บสิบห้าและสิบหกไปอืมได้มาหมื่นแปดร้อยนะบิ๊กวินไม่แตกอีกแล้วนะโอ้เราเล่นสามร้อยนะไม่แตกแล้ว โอ้โหสี่หมื่นเป๊ะ กลับมาเท่าทุนนะ โอ้เอมา แล้วยังไงเพิ่มเป็นห้าร้อยนะคุณผู้ชมนะมาดิ ไม่กลัวไม่กลัว อย่าหยองไม่เดี๋ยวคุณผู้ชมอย่าหยองอย่าหยอง ฟื้ฟ้าบ โอ้ย ไม่มาเลย โอ้โอ้สามร้อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาเรื่อยๆ โอ้ห้าร้อย ไม่มาเลยโอ้โห เป็นห้าร้อยนะคุณผู้ชมนะห้าร้อยไม่มาเลยเหรอ <laughs> โอ้อะไรครับเนี่ย ฟื้อปูเคมาว่ะเฮ้ย เอาละพันห้าว่ะเฮ้ยเอาเรื่องจัดจัด เอาเรื่องจัดจัด มาดิครับผมโอ้ยโบนัสมาว่ะเฮ้ย เอาคูณสองสิบสองครั้งอะไรครับเนี่ยคุณผู้ชม โอ้เอาละมามามา สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้สองพันเป๊ะ สองพันเป๊ะและสิบมานะห้าตัวไปเลยนะโอ้โหสามสิบพุ่งปีดพุ่งปีดพุ่งปีด อ่าละสี่สี่พันสี่ร้อยอะไรล่ะไม่ใช่อูเจมากับดวงตาของฉันมันมืดมิดไม่ใช่นะโอ้โหไป โอ้ห้าพันแปด เจ็ด แปด เก้าอุ้ยเอมาอุ้ย สวยงามมากน้องๆหมื่นแปด เอาเรื่องจัดจัด สิบสองโอ้ ไม่มาเลยโอ้โหเจ็ดแปดเก้า สองหมื่นเป๊ะๆเลยนะคุณผู้ชมมาโอ้โหเอาเรื่องจัดจัด ยังไงซิยังไงซิโอ้สอง แล้วยังไงต่อยังไงต่อ โหเหลือหมื่นเหลือสี่หมื่นโอ้อะไรครับเนี่ยไปเลยห้าหกร้อยคุณผู้ชมนะ เอาละ เอาละ อย่าหยุดยั้งอย่าหยุดยั้ง ปึ๊บ ปั๊บ ยี่สิบห้าไปให้สุดเลยคุณผู้ชมอย่าหยุดยั้ง โอ้โหห้าร้อยเอาเรื่องจัดจัด อุ้ยโบนัสมาอุ้ยสี่เท่าสิบสี่ครั้ง โอ้กำลังตั้งใจดูเลยนะคุณผู้ชมนะโอ้โหใช้สมาธิ ตั้งใจดูแล้วเจอูเจกะคิวโอ้โหเจ้าพุ่ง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 อุ้ย เฮ้ยเอาว่ะหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบเฮ้ย เอาว่ะอันที่เจ็ดหรือเจ็ดครั้ง ต้องมาแล้วป่าวะทะลุแสนหรือเปล่านะคุณผู้ชมนะหรือเปล่า อุ้ยเคมาสวยงามมากโหเท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยหกห้าเจ็ดห้าศูนย์โอ้โหเอาละเฮ้ย เอาละเฮ้ยเอาละเฮ้ยโอ้โหคิวมาสี่ตัว พุ่งผ่านพุ่งผ่านพุ่งผ่าน สิบสามอุ้ยคิวโอ้โห ขึ้นแปดป่ะขึ้นแปดป่ะขึ้นแปดป่ะโอ้ขึ้นแปดทะลุแสนเรียบร้อยคุณผู้ชม สุดยอดแก้วมากเลยคุณผู้ชมนะ big win กันไปนะผมนะโอ้ยพุ่งผ่าน โอ้โหเอาละครับผมนะโอ้โหแปดหมื่นสามพันนะครับผมนะทะลุแสนหนึ่งหมื่นสองพันเก้าสิบห้าเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมนะเอาละโคตรเดือดบานตะไทยเลยนะคุณผู้ชมนะโคตรเอาเรื่องนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ต้องน่าจะเพียงพอแต่เพียงเท่านี้คุณผู้ชมนะได้ อิ่มๆแน่นๆกันไปนะทุน งบ สี่หมื่นของเรานะจัดให้ตามคำขอเรียบร้อยนะผมนะ ใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเวลาลงคลิปจะได้แจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะครับนะผมนะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะสวัสดีครับผม